แผนกเผยแผ่ธรรมะชาวท้องถิ่น พีส พอยท์ เมดิเตชั่น ของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นอเมริกัน ภาคภาษาอังกฤษ ในกิจกรรม Sunday morning meditation session โดยได้รับความเมตตาจากพระนิโคลัส ฐานิสโร นำนั่งสมาธิและบรรยายธรรม โดยพระอาจารย์เริ่มต้นด้วยการแนะนำและทบทวนหลักการทำสมาธิด้วยหลักสติและสบาย ก่อนที่จะได้นำนั่งสมาธิ เป็นระยะเวลา ห้าสิบ นาที จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้บรรยายธรรม ข้อคิดฝึกฝนจิตใจในพระพุทธศาสนา ทั้งยังได้เปิดโอกาสให้ชาวท้องถิ่น ได้ซักถามข้อสงสัย และตอบคำถามเกี่ยวกับสมาธิ ซึ่งก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ ไขข้อข้องใจทุกคำถามด้วยความเป็นกันเอง ในโอกาสนี้พระอาจารย์ยังได้นำอาสาสมัครช่วยกันเตรียมงานประกอบโคม เพื่อจะได้ใช้ในงานจุดประทีปและนั่งสมาธิเพื่อสันติภาพที่จะจัดขึ้น ณ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียค่ะ